สบายดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ็บีวันซุปท um ุกคนเนาะสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กเมาพบกับปบาซุปสอบวาร่าคนดีดีนะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้หันอ่าเอื้อยทางพัทยาเพิ่นฝากของมาให้บาซุปนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นฝากมาตั้งแต่4มื้อหลังแล้วพี่น้องซึ่งของเฮาผ้าก็ฮหอนเนาะแต่ว่ามื้อนี้บาซุปสิมาเปิดเลยเนาะพี่น้องว่าของข้างในสิเป็นอยังเนาะ แต่เราไปได้บอกว่ามีอย่างแนี้นะกระส่งมาแบบอันนี้เนาะแบบจากเซอร์ไพรส์จากพี่สาวทางพัดทายาผนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเราบอกบอกเส้นเนาะนี่เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยพี่น้องใส่ไข่ดยวทำอะไ่สาวทัทยา อนุญาตใช้พี่อิตโตะนะพี่น้องมีแ <Won> ต <ka studio> ่เอฟซีทำไทยนะพี่น้องฝากฟ้องมาให้ไายขังลยเนาะเอือบจะฝากมาให้น้องพี่น้องเลยจนหนักกรได้บละพี่จะลาฝากมาอู้เปิดมากจะเท่ๆเป็นอย่งดำๆของดำๆต้างใส่ใส่เดีเราไม่สนของดำนะว้าวฉันมาทำอีสเป็นคาเฟ่ พี่นนางกาแฟกาแฟหรือว่ากาแฟใช่เนี่ยกาแฟนะแล้วก็ปีโ้เดี๋ยวถาวัเขียนใหมเนาะถ้าวันเขียนใหม่ปคงไปองใสปีโฟ้องใช้ข้วงาสุกเอาเของเด็กหน่อยนะพี่นนอะนี่เต็นมากถ้าีนี่จะขนมพี่นนองเลยขนมยังขนมตะอเบอรรี่สตรขนมอวัตินพี่นนอะ คุณริงกับมี้ะออขนมแบบี้อ๋อขนมเรงขนมมันฝรั่งสไลด์แบบแล้วขึ้หัวค่อยมากกว่าเทนขนมพี่น้องเป็นขนมอันนีเนาะแบบสไลด์นีงเคอมันสไลด์วะใส่ก่องเนี่ยพกพริกยังไงพิคุณค่ารีเฟซเว่าอ่านดีกว่าพี่น้องเลย เดี๋ยวมาสุอุอาสีใครต่อไปเลยเนาะอู้อยังว่าลลบ,บับรับพี่น้องจะน, <c oughs> นีขนมยกวัสดุบบนตนะ่ว่าเามว่นกันว่ากล่องเป็สิเขยวหน้ามนแ่ปกติกับคอยมาขึ้นนะ <c oughs> ขนมใช <c oughs> ่นีมกับขนมพี่น้องเลยขนมยังไ <c oughs> รนี่ทาโร่โดทาโร่ทาโร่พี่น้องขนมทาโร่จะขนมทางไสเนาะ นี่ขนมโอ้ดีเดอร์ติดไว้ของไอ้ดอนโอ้บะโดนดีดอนต้องใช้ของไอ้ดอนบดสองเนาะพี่น้องเดี๋ยวเห็นสื่อเดี๋ยวนีแต่ว่ากลรองเหามันเจออันนี้เนาะโอมันนี่มันสวยมากดังย่างน้มานเข้าบดเห็นโอ้เอื๋แล้วมาติดสื่อไว้ โอ้ข้างในมันอีกมันที่เป็นกล่องอีกน้องหยองนี่กล่องที่ซองเดี๋ยกว่าซุปเปอรต่อไปเด้เนาะต่อกล่องอยังเด้เนาะเป็นหิุดมาเนาะกล่องอยังเด้เนาะแทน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 โดนต้องการพี่เนาะมันคืออียังเดี๋ยว,ยวอยีเยอะเยอะเยอะตะเขียนไว้มองของสามคนไอ้น้อง อเ๋าเงินแบ่งไฟกับได้อ๋อมอกนี่คองสามไอ้น้องพี่น้องน่าดีกาคล้ายวันนีพผมเป็นเกย์่รงนะครับจมีนี่แหละเออนี่แต่ค้องเหล่บเลยจะปิะจุเต่ย่ปัติยาแต่คนเดียวเั็นไหมเนาะเคยส่รงแห่บารอนตลอดนี่บารสุขเคาไซ่เหม่นมกกันเยอะสินองเลยโอ้เป็นมุกยังอันนี้อ้า คอยบอกอะ้รแล้วว่าเออแล้วว่าอยากได้นาฬิกาอยู่แล้วว่าโอ้ขอเว่ามัน่อยให้มีแล้วมีซองสามอันเนาะซองอันคอยมีนะร่วมเป็นันนี้พอที่เป็นสามพี่น้องเลยป้าเดี๋ยวสิมาแล้วว่าโตโตงามเลยง่ายไหยพี่น้องใส่ซ้ำพี้น้องเป็นนเดียวกันเนาะเออมันคู่เนาะชี้เดียวกันแต่ว่า ว้าวมันเต็ดอยู่เลยเด้ยวจ๊ไมเต็นะเนาะเดี๋ยวเาซุกลองใส่ก่อนเพื่อน้องเด้อแบบนี้นี้กรมูกใหี่ขอบใจหลายๆเรื่อยอขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆหลายเเ้ยนี่มุ่งคู่เ้ยขาดเยตอนนี้เป็นข้อไหนดอนนี่ยัง โอ้โฝากค่ะฝากมาน้าพี่น้องเอาป้าเป็นฝากค่าฝากมาอีกแล้วค่ะหาเอ้ยทำไมเงินค่าฝากฝากไปหาน้าเนื้อหาเหา่อไพวกพี่น้องกขอบคุณนายะเอยดที่ฮัรแเนมันแตกมั้มัไแรงมัไ่ด้แร่นี่่จัเโอ้โหนี่ตบเด่นเด่นแบอ เดี๋ยวมัน huh? ต uh ัวกันดูวะนี่กดตัวนี้ตุ๊กกดตัวนี้ตุ๊กพี่บอลโอ้มันหลอกไว้โอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเปิดโมงโมเป็นแล้วคนนี่เมื่อใส่ชื่อเนาะเพงมหลงโง่เป็นเนาะเนี่ยอ๋อจะไเพิ่าไรก่อเดี๋ยวค่อยเห็นมที่ลังพี่น้องเลยเดี๋ยวมาสู้สุดเปิดต่อไปเลยเนาะ ผมว่าขอบใจเอ๋ยเด้อสำรับคาฝากที่แท้ความจริงเห็นบ้าซุกไปเอาบทต่องฝากคาฝากมากกระไรพี่น้องเลยเพราะว่าคล้องเป็นฝากมากอ่ะมีค่ารายเกินนี่ยพี่น้องพี่น้องเน,งงนงงะาะยังฝากคาฝากมากแบบว่าบปอยากให้เอาเสียวยังจะนี่กระเป๋าเพิก่กจะสามอันพี่น้องก็ดีแบ่งกันใส่เลยเนาะสามคนสา<อ> <laughs> มอะไรก็จริงเงินได้ไแต่กระเป๋าให้อกระเป๋าเนาะมีแต่กระเป๋าเดียวไม่เห็นใส่ เปิดเบิงมั้งค่ะตป็นนี่ด้วยเก็บไป็นอีก่อนพี่น้องเอ๋ยกองไร้ขนาดใหญ่เลยหลายเด้อแต่ก็มีกล้องสีดำอยู่พี่น้องมันคือกล้องเนี้ยบาลดอนของบาลดอนบช่ปะโบไคเราขี้หยาดเอฟซีดามะใครอยู่โบวะาบไคด๊อกเปิดได้ยดิว่าเปิดจะสิเอาเปิดเห็นแบบว่าเห็นจะสิขับข้อนี่หยาดเปิดเด้อพี่น้องเด้อหยาดมาเอฟซีดามาไปไคของคนอื่นเนาะเจอไอรักไปจุดประหาร เใหเราดุดบ่เห้ยแล้วดุดบ่แล้วก็เห็นจิ๋เ้เบิ่งใจซนเนาะเาเบิ่งแหมือนาะพี่น้องเนาะอยากไดพี่รามอ่ะจิแต่สื่อวาน้อยโอ้มีของวยนีเปิดเปิ่าปปิดยังตี้กระเป๋ากระเป๋าโอ้ติดนรือเวล่าหรอเว่า อ่นาฬิกานี่ของสา่ใหม่นองส่วนกระเป๋านี่แบ่งกระเป๋าเงินแบ่งไห้กับไรเนาะโอ้คนน้อยๆได้เดี๋ยวก็จะเอาไปขายไพร์นอกขายบนตู้ไอ้น่อเหรอบนตู้ขายใส่อว่ารอกปิดกระเป๋าอดีตผู้หญิงข้าศึกใส่จะได้ขายบนตู้ออันนี้มันเฉพาะแต่ผู้ชายเนาะกระเป๋าเดี๋ยวมาซุปอันนี้ต่อเด้อใครจะเอาก็ได้ใครจะเอาก่าได้เดี๋ยว่าขอเปิดเด้อ อันมันไม่มีของไม่มันม่มีของใครของเป็นกลางพี่น้องเปิดได้นอกจากนี้นอกบูดามาเนาะเพราะว่าตอนนั้นของยังว่ะคอยเปิดของนี่หน่อยอตอนไหนวะเราเคยเปิดของตมือไหร่เมื่อตอนไหนเออซ่องนะนะซ่องอ่งเป่าดิเราเขี้ยงมาเขียนหน้าคอยก็เปิดเหนนะถ้าก็ธรรมดาคอยวะคอยเสียมานะไรเงี้ยถ้นคือชิบะอ่านเบิ่องในเนาะก็คอยบ่เห็นน้องน้องเขาก็ได้เปิดเป็นคอยเห็นเขาก็บ่เปิดเนาะ เแี้วห้องเขาอยากเบ่ร์ตุ่นกด้วยอันนี้กอเป็นกระเป๋าเลยแล้วว่าอยู่ว่ากระเป๋าอันน่ะแล้ว่าจุดผ่ากระเป๋าสะพายไปให้อีกแล้วเห็นคนมักฝ่าอนีมเ็นไว้งะได้หน่ะงะได้ใส่ป่านมา้าวสองใสป่านมเขาวสองห้าส่วนนะครับอีิอุ้ยกระเป๋าคอนเวิร์ส แบบนี s <S OK. like like <laughs> <laughs> ้ต้องแบบนี้ต้องพายนกีตนันไม่จะมีเนาะนนกี่ตวนันออกงานเลยได้หวนกี่ตวนันไปใส่กับไปนะมิ้นเทงหัวเ่ลงเสือแขนยาวนี่ด้พี่น้องเอ้ย้กระน่ยนาบบัเาจะีกไมเจเอาก็ไดัคอยเอาสีดำด้วยอบอเอาสีแดง ตัวนี้สีแดงนะโอ้ยร้อนขวานมากหน่อยขวานสีดำแล้วขวานมาอันหนึ่งนี่อะไรนี่ของเบาสุกโอ้กระเป๋าคือกันเอร่อยจะเผิอไหมตัวนี้ข้างก๋อยโอ้ยนี่กระเป๋าอะไรกระเป๋าแพะนี่กระเป๋าสะพว์ยคือกันเนี่ยโอ้ยใหญ่กุ้นตัวนั้นเนาะ ẩn niệm của đời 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 của anh của đời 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 của em của đời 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 của เราเ่ได้เทียนใส่นพี่น้อยแล้วเปิดต่อ๋อกระเป๋าอยู่ละะป๋าไอ้นกระเป๋าอยู่แล้วอาดิดาสเนคือกันไว้สองบ่โอ้หลายหลายเกินแต่อันนี้คืออ่าร่องเท่าเนาะหรือว่าถุงเท่าก็ถุงเท่าอันนี้แล้ว Nike คนนั้นนี่โอ้โหนี่น้อคือไใจแหงในในมุ่ง มิตรพ้องดีๆพร้อมเลยน้องพี่น้องนาะขนมกับมิตรนครับครับเออเบิร์ดแต่น้องพี่น้องเนาะตอดี้พร้อมบาดดอนเนาะมีนจะเอาไปเห้ีแล้วเนาะบวหุ่อีกย่างใช้สัหุอีกอนหนึ่งอันหนึ่งก็อยู่ในนี้เห็นดิบาดดอนสามสามหุ่งมันใส่สามอันใส่เนี่ยใส่เกินเดี๋ยวคอยออกมาแปลงมันก ใครเปิดคบเบอรเดอน้องนอนเนาะขอบคุณลายๆเ้ขอบคุณหลยทั่งพัทยาขยยานะขอบคุณลายถึงใจฝากมาฝากมาตลอดเนาะมงคู่นะทุกๆเดือนเป็นจะฝากมาดูสิหนอนเลยมันก็ฝากมานั่นจะฝากมาให้ดอนันจะกรัะฝากมาหาบอสุกเนาะสึดนี้มาครบเบิร์เนาะตังไหนดอนเท่นหน่อยขอได้รลาย ก็แหยงมีนี่ขนลกบมีซับเก็ตพียูโรส่วนใดๆเด้อขอบคุณเลยขอบคุณนะจะใส่น้องส่วนไดได้ล้วฝากมาแปลว่าคล้องใส่คล้องแบบนี้เนาะแบบเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรแบกระเป๋ากระเป๋าแบบเต็มโตสำหรับวัยรุ่นแล้วพี่น้องเลยแต่กระเป๋าผ้าเลยพี่น้องกระเป๋าผ้านี่แล้วประจำแล้วบาทดิตัวไหนโอเคเดี๋ยวตัวเคยผ่านที่ มันที่นอดิดาตัวนั่นค่ะอาดิดาตัวนอ่าตัวนี้ว้าวเหวนกูที่ค่อนเบื่อทุกงานเป็นถังมีค่อนเบื่อตัวนี้โอ้อาข่อยข่อยเอ้าข่อยจะจักว่าดุยังมาใสยังก็แหละไปเด้ตัวนี้อาดิดาสข่อเออข่อยสีใสก็คอนเบื่อสีแดงเิอันนั้นเราผ่ามาให้เน่าเกินไปเขากันมันไม่ค่อนเบิ่แต่ดุมันนั่นค่อนเบิดอ ดีตอนนั้นเกิดปเกิดคอนเบื่อใจคอนเบื่อนียมันอะไรเกิดคอนเบอเกิดยังเกิดเายี่ห้อมันคอนเบิ่ฮเกิดีดคอนเบื่อคอนเบื่อใส่คอนเบื่อคอนเิอมันยี่หอยี่ห้อนช่ไหอมันปวนเกิดพาไปอเยเกิดพาไปมันเกิดคอนเบิ่ ไอรอนคือคนเบื่อจากดีคยอเอฟมาตัวนี้เอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเชิญสมีและพี่น้องกับฝากขอบคุณทุกท่าน้ท่ารพัฒนาได้หลายที่การขลังการอินดูกว่าเขาเนาะเอบคุณทุกท่านนะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวว่าสุกร์เมื่อันศุกร์ตื่นไปต่อสายไฟอยู่ทุ่งเฮียนเนาะเพราะว่าสติดฝาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย พี่ปีใอม่ก็ <can <can <can> ีดำด้วยมีความสชุดีถึงใบเด้อีสาวเด้อในปีใหม่น่เนาะมีนหมเด้อจบาบบอมมารเยปีใหม่นี่ฮะของควัญปีใหม่เออของขวปีใหม่ชงการแงการาะ้าใชยกบลาพัเิดปีใหม่ที่จังปีใหม่ปีใหม่ละชทารยัเออชงการชงกาอบายกา